สวัสดีค่ะ ไอเป็นตัวแทนของทีมระดมทุนสร้างภาพยนตร์สิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารัก 2 ค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านอย่างเป็นทางการนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับรายละเอียดของโครงการ แล้วก็ที่มาของโครงการให้ทุกท่านได้ทราบกันค่ะ สำหรับที่มาของโครงการระดมทุนสร้างภาพยนตร์สิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารัก 2 นะคะ เกิดจากการที่ ภาพยนตร์ต้นฉบับได้รับการประสบความสำเร็จอย่างล้นหลาม แล้วก็มีแฟนๆนะคะที่เรียกร้องอยากจะให้มีการนำมาสร้างใหม่ เราจะไม่ไปแตะที่ต้นฉบับ โดยที่ยังคงไทม์ไลน์เดิม แล้วก็ตัวละครหลักเดิมนะคะ ในการระดมทุนนี้ค่ะ เมื่อสร้างขึ้นมาแล้วจะไม่ใช่ภาคต่อ ภาค 2 หรือเป็นการรีเมคนะคะ เป็นการ reboot ขึ้นมาใหม่ ถึงเกี่ยวกับเรื่อง 9 ปีที่หายไป มันเกิดอะไรขึ้นบ้างสำหรับการระดมทุนสร้างภาพยนตร์สิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารัก 2 นะคะ ก็จะทำการระดมทุนผ่านระบบแฟนโทเค็นค่ะ ซึ่งเราก็ได้มีแฟนภาพยนตร์จากต่างประเทศชื่อว่าทีม G-micron มาช่วยระดมทุนในการสร้างในครั้งนี้ สำหรับแฟนๆนะคะที่อยากจะร่วมกันสร้างภาพยนตร์เรื่องนี้ ก็สามารถติดต่อซื้อแฟนโทเค็นได้จาก PancakeSwap หรือติดต่อโดยตรงค่ะได้จากทีม G-micron ก็ได้ค่ะ การระดมทุนสร้างภาพยนตร์ในครั้งนี้นะคะ แฟนๆ สามารถมาร่วมระดมทุนสร้างได้โดยการซื้อแฟนโทเค็นค่ะ แล้วก็ใครที่ซื้อแฟนโทเค็นไปแล้วนะคะ ไม่ต้องกลัวเลยค่ะ ว่าจะต้องรอจนกว่าภาพยนตร์จะสร้างเสร็จหรือเปล่าถึงจะใช้ได้ แฟนๆ นะคะ สามารถนำแฟนโทเค็นนี้นะคะ มาใช้แลกเปลี่ยนแลกสิทธิประโยชน์ที่เกี่ยวข้องกับภาพยนตร์ แล้วก็พันธมิตรของการสร้างภาพยนตร์ค่ะ สิทธิประโยชน์สำหรับแฟนโทเค็นมีดังนี้ค่ะ ข้อแรกค่ะ ใช้แทนคูปองในการแลกรับของที่ระลึกที่เกี่ยวข้องกับภาพยนตร์จากทีมสร้างนะคะ โดยที่ของที่ระลึกที่เราได้ผลิตนั้นจะเป็น Limited Edition ไม่สามารถหาซื้อได้ที่ไหน แล้วก็มีจำนวนจำกัดไม่ผลิตซ้ำค่ะ ข้อ 2 ค่ะ ก็จะเป็นการเข้าร่วมกิจกรรมพิเศษที่เกี่ยวกับภาพยนตร์นะคะ อย่างเช่นแฟนมีต มินิคอนเสิร์ต หรือว่ามาเยี่ยมชมการถ่ายทำอย่างใกล้ชิดค่ะ ข้อ 3 ค่ะ ใช้แลกสิทธิพิเศษต่างๆ จากพันธมิตรของภาพยนตร์ค่ะ อย่างเช่น สินค้าพิเศษ หรือจะเป็นส่วนลดของบริการต่างๆ เดี๋ยวรายละเอียดนะคะ ไอจะอัปเดตให้ทราบกันอีกทีผ่านทางเพจค่ะ สำหรับกิจกรรมแรกที่เราจัดขึ้นนะคะ ก็คือการเปิดรับสมัครนักแสดงหลักค่ะ โดยจะมีนักแสดงหลักทั้งหมด 4 ท่านนะคะ พี่โชน น้องน้ำ น้องโบ และน้องก้าวนะคะ โดยที่การรับสมัครในครั้งนี้เราเปิดกว้างค่ะ เปิดโอกาสให้กับทุกท่านเลย ไม่ว่าคุณจะเคยมีประสบการณ์ในการเป็นนักแสดงมาก่อน หรือไม่เคยมีประสบการณ์นะคะ ถ้าคิดว่าตัวเองเหมาะกับบทไหน สามารถส่งรายละเอียดระบุมาได้เลยนะคะ ว่าสนใจบทไหน แล้วก็สมัครเข้ามาทางเพจ Facebook ได้เลยค่ะ และในการคัดเลือกนักแสดงในครั้งนี้นะคะ เราได้เปิดโอกาสให้แฟนๆ ได้มีส่วนร่วมโดยใช้แฟนโทเค็นค่ะ รายละเอียดจะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวจะมาแจ้งให้ทราบในครั้งต่อไปนะคะ การระดมทุนสร้างภาพยนตร์สิ่งเล็กๆ ที่เรียกว่ารักสองนี้นะคะ มันเกิดจากความรักของพวกเราทุกคนที่รักในภาพยนตร์เรื่องนี้ แล้วก็อยากจะให้มีการ กลับมาสร้างใหม่อีกครั้งหนึ่ง วันนี้ค่ะไอก็เลยอยากจะเชิญชวนทุกท่านนะคะ มาร่วมกันสนับสนุนกับโครงการนี้โดยการซื้อแฟนโทเค็นแล้วก็สนับสนุนกิจกรรมต่างๆ ที่จะเกี่ยวข้องกับภาพยนตร์ เดี๋ยวรายละเอียดนะคะ เราจะมาอัปเดตให้ทราบในครั้งต่อไป อย่าลืมติดตามกันไว้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ